สนับสนุนโดย 168 สื่อสารดีชีวิตดี พบกัน 8 พฤษภาคมนี้
เข้ามาสู่ช่วงที่2นะคะของรายการ The Profit ฉลาดลงทุนนะคะอย่างที่เกริ่นกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเราเห็นกันอยู่ 2 ครั้งเลยนะคะจากธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนั้นดูมีทีท่าว่าจะลดลงเรื่อยๆกันแล้วนะคะสำหรับในแง่ของผลตอบแทนแถมตลาดหุ้นยังคงผันผวนกันอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะมีวิธีการจัดพอร์ตการลงทุนอย่างไรกันบ้างนะคะมาพูดคุยค่ะกับทางด้านของดร.สุภกรสุนทรกิจค่ะซึ่งเป็นกรรมการบริหารสายงานบริหารความมั่งคั่งบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมเราก็มาเจอกันเดือนละครั้งนะคะรอบนี้เนี่ยเจอกันไปเนี่ยเจอแบงก์ชาติปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว2ครั้งด้วยกันตลาด
ครับ ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีนะฮะ
ใช่ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีแต่ว่าในแง่ของตลาดหุ้นก็ผันผวนเหลือเกินนะคะทีนี้ในเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนนะคะในรอบนี้เนี่ยจะมีวิธีการอะไรยังไงกันบ้างเราเริ่มต้นกันปัจจัยรอบด้านกันก่อนนะคะอยากจะให้ทางด้านดร.สุภกรเนี่ยช่วยกระจ่างนิดนึงให้อธิบายกันนิดนึงค่ะ
ครับ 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 ผมเรียนว่าสาเหตุที่ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ อาจจะปรับตัวผันผวนนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างทางด้านของยุโรปนะครับอเมริกาหรือว่าทางด้านญี่ปุ่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของเราเนี่ยปักหัวทิ่มลงนะครับ เราไม่ปักหัวขึ้น ในขณะที่จีนเองเนี่ยนะครับ year to date เนี่ยเขาบวกไปประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
และมีความผันผวนเช่นเดียวกับเราเหมือนกัน แต่ว่าเขายังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น
ค่ะ
สาเหตุสำคัญเนี่ยเป็นเพราะอย่างนี้ครับว่าโลกเราเนี่ยดูเหมือนว่านะครับจะมีข่าวดีนะครับมากกว่าข่าวร้ายนะครับ
อืม
ผมพูดถึงภาพใหญ่นะครับว่าตัวไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจอเมริกาเองเนี่ยนะครับตัวเลขการจ้างงานตัวเลขนะครับในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างออกมาดี
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ยกเว้นบางตัวเลขเท่านั้นที่อาจจะออกมาไม่ดีในเป็นบางจังหวะอะไรต่างๆ แบบนี้เป็นต้น
อืม
นั่นก็คือแปลว่านะครับเศรษฐกิจอเมริกาน่าจะอยู่ในช่วงขาขึ้นที่พ้นน้ำแล้วนะครับผลตอบ
ค่ะ
การเติบโตของตลาดนะครับในเรื่องของตัวเศรษฐกิจน่าจะเกินกว่า 2% ยุโรปมาตรการ QE ที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ให้ผลบวกนะครับทางด้านของความมั่นใจกับผู้ลงทุนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่านะครับนั่นคือสาเหตุหนึ่งนะครับที่ตลาดหุ้นของยุโรปเองนะบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจเองเนี่ยยังต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ
อืม
อย่าลืมนะครับการปริ้นเงินออกมาการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบมิได้หมายความว่าจะสร้างความมั่งคั่งให้กับระบบเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
มันต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งแต่ว่าในเรื่องความมั่นใจนักลงทุนเนี่ยดูเหมือนว่าโอเครับข่าวตรงนั้นไป
มีเงินมาแล้วล่ะ
ผลก็เลยครับเข้าไปอยู่ในตลาดหุ้นนะเป็นส่วนหนึ่งแล้วตลาดหุ้นก็ดีขึ้นเพราะว่าคนคิดว่าตลาดหุ้นตัวบริษัทจดทะเบียนน่าจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงข้ามกับบ้านเรานิดหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าของเราเองเนี่ยในช่วงก่อนที่แบงก์ชาติจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเนี่ยดูเหมือนว่าแรงเชียร์เนี่ยนะครับอยากให้แบงก์ชาติลดอัตราดอกเบี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แบงก์ชาติเองดูเหมือนจะยืนว่าจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยจนกระทั่งตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันค่อนข้าง
อืม
confirm ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเลขส่งออก
ค่ะ
ตัวเลขการเติบโตของตัวเศรษฐกิจหรือ GDP เนี่ยนะครับมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดไว้
ค่ะ ค่ะ
เลยทำให้แบงก์ชาติเนี่ยนะครับต้องตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมานะครับครั้งที่1นะครับพร้อมกับลดการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจปีนี้ลงมานะครับ
อื ม ค่ะ
จาก 3.9 ลงมาเหลือ 3.7 3.8 แบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจนะครับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเพื่อดึงในเรื่องของผมเชื่อว่านะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2 เรื่องด้วยกันก็คือเป็นการคุมไม่ให้ค่าเงินบาทนะครับแข็งค่าขึ้นมาเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน
แข็งค่าอืม ค่ะ
เราจะได้ส่งออกนะครับสินค้าได้ง่ายขึ้นหรือว่าแข่งขันกันได้ง่ายขึ้นแต่ภาพในตลาดตรงภาพเศรษฐกิจตรงนี้แหละครับตัวเลขความกังวลนะครับ
ค่ะ อืม
มันถูกส่งผ่านไปยังนักลงทุนในตลาดหุ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจึงเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยพยายามจะบีบขึ้นมานะครับอยู่ในช่วงประมาณ
อืม
1,580 เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เทกระหน่ำขายออกไปนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ความกังวลกลุ่มแบงก์เองถูกเทขายกลุ่มอะไรต่างๆถูกเทออกมาเพราะว่ากลัวว่าแบงก์เองปีนี้ไม่น่าจะปล่อยสินเชื่อได้เยอะเศรษฐกิจขยายไม่ดี
ค่ะ อา
NPL จะมาหรือไม่มันเป็นความกังวลที่พูดกันอยู่ในตลาดเป็นต้นเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยนะครับจึงมีความรู้สึกว่านะครับนักลงทุนนะครับถ่ายทอดนะครับในเรื่องของความกังวลตรงนี้ออกไปประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนักลงทุนต่างชาติหลายคนเนี่ยอาจจะถ่ายเม็ดเงินออกจากนะครับหรือว่าดึงเม็ดเงินกลับออกไปนะครับจากทั้งตลาดไทยตลาดอินโดนีเซียนะครับจะเห็นเม็ดเงินไหลออกเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะครับเพื่อดึงไปอยู่ในบางประเทศนะครับอย่างเช่นตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นประเทศอื่นๆเป็นต้น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็เลยเป็น2ปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นในช่วงนี้ให้เกิดความผันผวนค่อนข้างมากขึ้นมานะครับแล้วล่าสุดเองเนี่ยนะครับตัวเลขของตัวตลาดหุ้นผลตอบแทนที่ขึ้นมาอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นจีน
อา ค่ะ
ยุโรปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพอมันขึ้นอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันต้องมีจุดจังหวะพักตัวบ้างนะครับก็เลยมีการ
ค่ะ
take profit ออกมาในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยเมื่อปราศจากข่าวดีและมีข่าวลบจากตลาดโลกด้วยเนี่ยก็เลยทำให้เรานะครับมีการนะครับถูกเทขายทำกำไรออกไปในช่วงนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่น่าระมัดระวังเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคือตลาดหุ้นไทยยังไม่มีข่าวดีจริงๆที่จะมารองรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรการของทางรัฐบาลนะครับ
อืม ค่ะ
หรือในเรื่องของตัวนะครับการลงทุนของภาคเอกชนการบริโภคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะแถมวันนี้ยังมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ออกมาแล้วก็ต่ำที่สุดด้วยนะคะ
ครับ ฉะนั้นตัวเลขเนี่ยนะครับในช่วง1เดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอาง่ายๆคือตั้งแต่ปลายนะครับมีนาคมจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเรียกว่ามีแต่ในแง่ของส่วนใหญ่จะเป็นข่าวลบนะครับตัวเลขส่งออกไม่ดีอย่างที่คาดตัวเลขอะไรที่พอจะมีได้ดีได้บ้างก็มี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แค่ตัวเลขของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเป็นต้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ผมยังฝากว่านะครับตลาดยังค่อนข้างเปราะบางนะครับผันผวนอยู่นะครับเรายังปราศจากข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องใช้ความระมัดระวังตรงนี้เหมือนกันครับ
อืม ค่ะช่วงที่ตลาดเปราะบางอย่างนี้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันถึงเวลาที่จะเข้าไปลงทุนหรือยังหลายๆคนมีความกังวลแต่บางคนก็บอกว่าคือกลัวละเริ่มกลัวตลาดหุ้นแล้วมันมีทางเลือกอื่นหรือว่ามีการวิธีการจัดพอร์ตการลงทุนยังไงกันบ้างอะคะสำหรับช่วงนี้
ครับ ครับ เอาเลือกของตัวหุ้นเองก่อนนะครับผมอยากจะพูดตรงนี้ว่านะครับถ้าเราลองดูว่าถ้าภาวะเศรษฐกิจเราเชื่อว่ายังเติบโตอยู่ภาวะตลาดโลกยังดีอยู่นะครับผมเชื่อว่าเศรษฐกิจนะครับหรือตลาดหุ้นไทยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่อย่างน้อยมันต้องมีแรงกระตุ้นนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นหุ้นตกนะครับอย่างแรงๆอย่างไม่มีเหตุผลอะไรมากมายเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปลงทุน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็คือปรับเพิ่มนะครับหรือสะสมหุ้นในตอนนั้นแล้วถ้าเราคิดว่าหุ้นมันขึ้นไปแรงจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
อาจจะขายบางส่วนออกไป
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเรามีเงินอยู่100บาทนะครับ
ค่ะ
อาจจะนะครับเราวางแผนว่าเราจะซื้อหุ้นไทยประมาณ 50% นะครับเราถ้าหุ้นตกลงไปเหลือประมาณ
ค่ะ
1,500 เราอาจจะซื้อหุ้นไปประมาณ
ค่ะ
40% ตกลงไปอีกนะครับเราอาจจะซื้อหุ้นเป็น 50% พอหุ้นขึ้นไปใกล้
อืม
1,500 1,560 1,590 1,600 แบบนี้อาจจะเทขายออกไปบางส่วนเช่นเหลือ 40 เหลือ 30 เพื่อ take profit ออกไปตราบืใดที่เรายังไม่มีข่าวดีตรงนี้นะครับอันที่1นี่คือเรื่องของการจัดสรรเม็ดเงินที่จะลงในหุ้น
อ ม ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการสะสมหุ้นในช่วงจังหวะที่หุ้นตกแล้วก็เทขายในจังหวะที่หุ้นมันขึ้นออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
2ก็คือว่าแล้วถ้าตอนนี้กลัวหรือกังวลว่าไม่รู้จะลงทุนอะไรนะครับผมคิดว่านะครับตอนนี้เนี่ยนะครับกลับไปอยู่ที่ปัจจัยพื้นฐานเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เรื่องง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะเลือกหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผล หุ้นใดก็ตามที่ยังมีความสามารถในการจ่ายเงินปันผลสูงกว่า 5% แปลว่าเขาย่อมมีกำไร
ค่ะ อา
นะครับ การเติบโตของกำไรและก็ยังมีการจ่ายเงินปันผลที่สูงเพียงพอ
ค่ะ
อย่าลืมว่าถ้าสูงกว่า 5% ก็แปลว่าสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก
ใช่
สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลคือถ้าคิดไม่ออกผมคิดว่าเรากลับไปที่ปัจจัยพื้นฐานเช่นกำไรสุทธิมีการเติบโตไหมนะครับ
ค่ะ อืม อืม
และเติบโตและมีการจ่ายเงินปันผลให้กับเราในอัตราร้อยละเท่าไหร่
ค่ะ
ยิ่งมากก็ถือว่ายิ่งดีนะครับเมื่อเทียบกับดอกเบี้ยนะครับขาลงนะครับหรือต่ำอย่างขนาดนี้เป็นต้นครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นั่นคือในเรื่องของตลาดหุ้นครับ
ค่ะก็เพราะฉะนั้นในแง่ของใครที่แบบว่าอยากจะลงทุนในหุ้นก็ต้องมีการจัดสรรกันนิดนึงนะคะถ้าเกิดหุ้นมันย่อลงมาตกลงมาเรื่อยๆก็ต้องมีการค่อยๆทยอยสะสมแล้วก็ค่อยไปขายตอนที่ดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานการที่จะเลือกตัวหุ้นก็ต้องเลือกตัวที่มีปันผลที่ดีโดยเฉพาะตัวที่จ่ายปันผลเกิน
ครับ
5% ด้วยนะนี่เป็นสำคัญเพราะว่าแสดงถึงการที่มีการเติบโตทางด้านของผลประกอบการของเขาด้วยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กันก่อนนะคะแล้วก็ช่วงหน้าเนี่ยนะคะนอกจากในเรื่องของการลงทุนในหุ้นแล้วเนี่ยยังมีการลงทุนในด้านอื่นกันด้วยนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ